สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปยาวจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าตะวันบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวมาหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ ตะวันก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปยาวจักหน่อย ก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ ทุกคน เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะ มื้อนี้ที่แบบว่า ก็นั่นแหละเนาะค่ะ เป็นมื้อม่วนมื้อซื่นเนาะ เห็นพี่ๆ หลายๆ คนเพิ่นก็ไปด้านหน้าเวทีแล้วเนาะ แล้วก็ผู้ลางคนบ่ได้ไปคือเช่นตะวันนี่เนาะค่ะ ก็รับชมที่บ้านเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้หลังบ้านเด้อ ผู้ใดไปหน้างานก็ขอให้ม่วนขอให้ซื่นเนาะค่ะ เห็นแต่ละคนก็แบบ โอ้ยเนาะ <laughs> แบบมันดีใจเนาะค่ะ เห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้ไปเนาะค่ะ กะนี่แหละค่ะ ดีใจนำเนาะค่ะ ทุกคนที่ได้เดินทางไปให้กำลังใจกันอยู่ข้างเวทีเนาะค่ะ หรือว่าอยู่ขอบเวที จั่งใดก็ตามเนาะค่ะ กะขอให้มีความสุขเด้อเนาะค่ะ ตะวันเห็นแล้วก็ดีใจนำเนาะค่ะ ดีใจนำพี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ ที่แบบว่าไปให้กำลังใจเนาะ ก็นั่นล่ะค่ะ ตะวันก็เที่ยวเบิ่งไลฟ์ผู้นั้นผู้นี้เนาะค่ะ เห็นน้องขึ้นไลฟ์แน่ เห็นพ่อถาวรขึ้นไลฟ์แน่ แบบหลายๆ คนขึ้นไลฟ์ก็ โอ้ ดีใจนำเนาะค่ะ ที่แบบว่าคือสิเป็นแบบงานเป็นตาม่วนจั่งซี้แหม คิดฮอดบ้านเลยเนาะ <laughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่แบบต้องคิดฮอดบ้านแน่เนาะ เพราะว่าเห็นแบบนั้นเนาะค่ะ ก็นั่นแหละเนาะค่ะ ขอให้ม่วน ขอให้ซื่นเนาะค่ะ สนุกสนานเฮฮากันไปเนาะค่ะ ก็ส่วนตะวันเนาะค่ะ อยู่ทางนี้ก็สิคอยให้กำลังใจเนาะค่ะ ทางด้านไลฟ์สดเนาะ ก็นี่แหละเนาะค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ที่แบบว่า โอ้ย เห็นความสามัคคีของกลุ่มพลังบวกค่ะ เห็นความสามัคคีก็ดีใจเนาะค่ะ ดีใจมากๆ เลยนะคะ นั่นแหละเนาะค่ะ แค่นี้แหละเนาะ <laughs> คลิปยาวเนาะค่ะ อัดไว้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ